วันนี้เรามาถ่ายโฆษณานะครับผลิตภัณฑ์ Phyto SC น้องๆ10 คนก็น่ารักครับก็น่ารักทุกคนเลยนะครับก็สวยใสน่ารักสมวัยกันไป
วันนี้นะคะเรามาถ่ายโฆษณาของ Phyto SC ผลิตภัณฑ์สเต็มเซลล์ชนิดทานค่ะ
ก็สนุกสนานดีครับ <chuckles> ครื้นเครงดีครับก็ ร้อนบ้างหนาวบ้างก็โอเคครับ
โหวันนี้สนุกมากคือแบบว่าแต่ละคนนี้มาแบบว่ามุกกระจายนึกว่าแบบว่ามาดูตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้นะคะผมก็มาถ่ายทำโฆษณาค่ะ ก็จะเป็นทางทีวีรวมถึงใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ในสื่อภาพเคลื่อนไหวค่ะ ของ Phyto SC Stem Cell นั่นเองค่ะ
ในส่วนของคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยที่เป็นพรีเซนเตอร์เรานะก็ต้องบอกมืออาชีพจริงๆนะครับแล้วก็ ไม่รู้จะใช้คำไหนมากำกับความงามนะครับก็งามสมคำล่ำลือของนางสาวไทย จริงๆคงพูดได้อย่างนี้เลยนะครับ
บรรยากาศวันนี้นะคะก็เนื่องจากว่าเราเคยได้เจอทีมงานมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่สนุกสนานมากค่ะ น้องๆที่มาร่วมงานก็น่ารักทุกคน แล้วก็ถูกเขาเรียกว่ามีการ casting มาอย่างดีนะคะ น้องๆมีความสามารถมากค่ะ แล้วก็สามารถทำงานได้ทันทีเลยนะคะ รวมถึงทีมงานมืออาชีพค่ะ เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาทางเบื้องหลังอยู่แล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า production ออกมาสวยมากๆ อยากจะให้ภาพโฆษณานี้ให้ทุกคนได้เห็นเยอะๆเลยค่ะ
พี่ๆน่ารักทุกคนเลยครับเป็นกันเองแล้วก็คอยแนะนำเรื่องต่างๆ
ก็รู้สึกประทับใจมากที่ได้มาทำงานกับกองถ่ายนี้ทุกคนแบบเป็น professional กันมากเลยค่ะ
โอ้โหทีมงานเป็นกันเองแล้วก็ต้องบอกว่ามืออาชีพมากๆค่ะเห็นแล้วแบบอลังการไม่เคยไปกองถ่ายไหนทีมงานเยอะขนาดนี้มาก่อน
สำหรับฉาก ที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับสำหรับ Phyto SC เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีอลังการมากนะครับสมศักดิ์ศรีทั้งพรีเซนเตอร์ของเราคุณบุ๋มปนัดดาแล้วก็สมศักดิ์ศรีของผลิตภัณฑ์ Phyto SC Stem Cell ที่เป็นที่ชื่นชอบและก็ที่นิยมในฮอตฮิตขนาดนี้นะครับต้องบอกอลังการมาก
สำหรับฉากนะคะก็ได้มาที่ Act Studio เลยนะคะซึ่งก็ผมเคยมาถ่ายละครที่นี่แล้วค่ะแต่แปลกมากเลยนะคะมาถ่ายโฆษณาคราวนี้เนี่ยทีมงานเยอะกว่ากองละครเยอะเลยค่ะแล้วก็ดูอลังการงานสร้างมากเลยนะคะแล้วก็แต่ละฉากแต่ละเซตที่ใช้เนี่ยนะคะเขาจัดสรรกันอย่างใส่ใจค่ะทุกอย่างเก็บรายละเอียดดีมากๆค่ะนี่สมกับเป็นมืออาชีพจริงๆค่ะ
พี่บุ๋มโอ้โหตลกมากเลยครับแล้วก็ชอบเล่าเรื่องอะไรไม่ให้พวกเราเครียดแล้วก็ทำงานเข้ากันดีมากเลยครับ
ฮาสุดนี่คือต้องยกให้พี่บุ๋มค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนยังไม่ทราบกันว่านอกจากจะเป็นนักแสดงเป็นนางงามแล้ว เธอยังมีอาชีพเป็นตลกอีกด้วย
โอ้พี่บุ๋มน่ารักมากค่ะสวยมากคือตัวจริงแกแบบแกเป็นคน friendly แกน่ารักแกพูดเก่งมากค่ะแล้วก็แกเป็นคนตลกแล้วก็ใจดีสุดๆเลยค่ะ
ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะให้ติดตามโฆษณาของบุ๋มค่ะชิ้นใหม่ล่าสุดของบุ๋มเลยนะคะ Phyto SC Stem Cell ค่ะก็จะเป็นผลงานที่บุ๋มตั้งใจมากๆนะคะรวมถึงทีมงานของบุ๋มด้วยนั่นเองนะคะยังไงก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
สิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้สุดท้ายเนี่ยนะครับสำหรับโฆษณาชิ้นนี้นะครับก็ให้ติดตามกันดูนะครับว่า ฉาก ในการจัดฉากการจัดแสดงแสงสีเสียงต่างๆเนี่ยนะครับว่าสวยงามขนาดไหนแล้วก็อลังการสมคำล่ำลือขนาดไหนนะครับ บุ๋มปนัดดางามอย่างที่ผมพูดไว้ไหมน้องๆทั้ง10คนน่ารักอย่างที่ผมพูดไว้ไหมนะครับสินค้าของเราพรีเมียมขนาดไหนนะครับคอยติดตามชมกันได้ครับผม